เจ้าชายวิลเลียมมีความใกล้ชิดกับแม่สามีของเขา แคโรล มิดเดิลตัน ซึ่งนำสิ่งต่างๆมากมายมาให้เขาตั้งแต่เขาแบ่งปันชีวิตของเขากับเคท มิดเดิลตัน ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้ากับแม่สามีได้ โชคดีที่เจ้าชายวิลเลียมเป็นหนึ่งในผู้โชคดีเหล่านั้น นับตั้งแต่ใช้ชีวิตร่วมกับเคท มิดเดิลตัน เจ้าชายแห่งเวลส์ก็เข้ากันได้ดีกับแคโรล มิดเดิลตันเป็นอย่างดี ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากจนเขาถือว่าเธอเป็นแม่คนที่สองของเขาสำหรับเขาเธอคือบุคคลต้นแบบที่เขาคิดถึง จิตแพทย์ของ เอ็น เอช เอส กล่าว เจ้าชายวิลเลียมผู้ใกล้ชิดกับแม่สามีมาก มีการกล่าวถึงการสมรู้ร่วมคิดของพวกเขาหลายครั้ง โดยเฉพาะในช่วงพระราชพิธีสมโภชซึ่งเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เจ้าชายวิลเลียมเข้าช่วยเหลือแม่สามีที่ส้นเท้าติดอยู่ในหญ้า ท่าทางที่โดนใจผู้หญิงหลายคนรวมถึงรีเบคก้า อิงลิชบรรณาธิการบริหารของเดลี่เมล์ด้วย คนหลังอธิบายว่าเจ้าชายวิลเลียมเป็นสุภาพบุรุษที่แท้จริง นักข่าวแม็กเพมเบอร์ตันเขียนในคอลัมน์ของเขาว่าแม่ของเคท มิดเดิลตันเสนอให้เขาเหลือบมองเข้าสู่ชีวิตปกติที่เขาไม่เคยมีนับตั้งแต่การสิ้นพระชนม์ของมารดาของเขา เจ้าหญิงไดอาน่า เราทุกคนรู้ดีว่าการใช้ชีวิตร่วมกับสามีภรรยานั้นยุ่งยากเพียงใด แต่บางครั้งพวกเขาก็ให้ครอบครัวเราที่แตกต่างออกไป ซึ่งก็ยินดีต้อนรับ เขากล่าวในคอลัมน์จากจดหมายรายวัน แม่คนที่สอง ว่ากันว่าวิลเลียมถือว่าแคโรเป็นแม่คนที่สอง แน่นอนว่าเขาสูญเสียตัวเองไปตั้งแต่อายุยังน้อย ดังนั้นแคโรจึงสามารถเป็นตัวแทนของความเป็นแม่ที่เขาขาดได้ เขากล่าวเสริม เขากล่าวต่อว่าคนมิดเดิลตันยังทำให้เขาได้เห็นชีวิตปกติที่เขาไม่เคยมีมาก่อน การโอบกอดครอบครัวใหม่ที่มีมุมมองและประเพณีที่แตกต่างกัน สามารถมีสุขภาพดีมากและช่วยให้เราเติบโต เจริญรุ่งเรือง เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พ่อแม่ของแคโรและไมเคิลมิดเดิลตัน เจ้าหญิงแห่งเวลส์ปรากฏตัวต่อสาธารณะเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่มีการประกาศข่าวเกี่ยวกับโรคมะเร็งของลูกสาว